Keep it simple. เสร็จแล้วค่ะกับยำมะไฟสูตรแล้วแต่เจ้นะคะเรามากินกันเลย hả tí คือมะไฟเนี่ยปกติแล้วมันจะเปรี้ยวๆใช่ไหมที่เขาเอามายำแต่ว่าวันนี้ที่เขาให้มาค่ะมันไม่เปรี้ยวมันหวานเะก่อเลยต้องใส่มะนาวเพิ่มเพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวก็จะเผ็ดๆนัวๆปลาบางคนเขาก็ยำแล้วไม่ใส่ปลานะแต่เชื่อสุว่าใส่แล้วมันเข้ากันแล้วก็มาไฟ ไม่รู้ว่าป้าอื่นเขากินกันยังไงคือเขากินนะเขากลืนเม็ดหรือว่าเขาคายเม็ดอะคะคือเจ๊กินแล้วเจ,วเจว๊ไม่ไม่คายไงกินกลืนไปเลยถ้ากลืนไปเลยก็อย่าก,กินเยอะเกินเด้ออร่อยมากเผ็ดๆหอมๆเปรี้ยวหวานสลับกันเพราะว่ามะไฟมันหวานอยู่แล้วเราก็เลยไม่ต้องใส่น้ำตาลลงไปเลย หอมปลา เป็นกับกินกับขน,นมจีนด้วยบ้านจะเข้ากันมากนะคะยำมาใสดกับขน,นมจีนบางบ้านเขาอาจจะยำใส่พริกอะไรนะพริกขี้หนูซอยใช่ไหมคะแต่เจ๊เป็นคนที่ไม่กินลูกโดดไงไม่เหมือนชาบ้านเขาเลยๆขอใส่พริกป่นดีกว่าอื ไปทำกินดูนะคะบ๊ายบาย